โดยกับสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเบิดทุกหมองทุกบอนเนาะ มื้อนี้สเลมน้อยกา มาอยู่พี่แล้วเพื่อนไม่โจยคือเก่าพี่น้องสิว่าสเลมเอ้ยคือบ่ได้ไปทางใดเนาะว่าอยู่แต่พี่บ่ <laughs> แม่นนะพี่น้องสเลมน้อยก็อยู่พี่ ตลอดเลยพี่น้องหลังจากแล้วเวียกอยู่เฮือนอยู่ซ่านแล้วแต่ละมื้อก็ออกมาพี่เลยถ้าสิกลับเข้าเมื่อผัด มันก็เปลืองน้ำมุงน้ำมันพี่น้องก็เลย เฮ็ดเวียกกินข้าว กินเพลอยู่พี่เลยพี่น้อง แล้วก็อยู่ซอยเวียกเพิ่นยำเพลยำหยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคันมื้อใดมีเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ถ้ามื้อใด บ่าวพอมีเพิ่นซื้อมาก็มีแต่ทาเมียนถ้วยเมียนบ่วงทาแต่งอยู่แต่งกินอะไรกับน้องลาตรีซอยกันให้พี่น้องผู้หญิงผู้หญิงเฮาก็เฮ็ดได้ส่ำนั้นแหละพี่น้องผู้ สร้างเพิ่นก็ ขึ้นโค้งก็แล้วเลยได้อพี่น้องข้างนี่นะยังแต่ข้างทางนั้นแหละใส่ไม้อีกประมาณจักโตก็พี่น้องเบิ่งก็เด้อ ห้าหกโตเจ็ดโตนี่พี่น้องสองสี่หกเจ็ดโตพี่น้องข้างนั้นก็ ก็แล้วเลยพี่น้องผู้เพิ่นกาดขึ้นไว้เบ่แล้วเพิ่นมีแต่เสือเอาขึ้นนั่นแหละพี่น้องบัดนี้ โอ้ข้างนี้น่ะแล้วเบ่แล้วพี่น้องป้าเพิ่นเฮ็ดไว้อีหลีได้พี่น้องสร้าง สร้างรถนี่เพิ่นไว้อีหลีพี่น้อง มือเดียวถือว่า เอาไม้ขึ้นมื้อนี้น่ะเพิ่นก็สิเอาไม้ขึ้นจนแล้วเพิ่นเลยเพิ่นจังเมื่อพี่น้องเอ้ยผู้ เพิ่นว่าเอาไม้ขึ้นแล้วเบิดข้างนั้นแล้วเบิดกลางสิเมื่อเพิ่นว่า ป้าตัวพี่น้องผู้ขึ้นโค้งแล้วแล้วพี่น้องผู้ งามหลายพี่น้องเอ้ย ดีใจนะไม่จอยสเลมน้อยกับพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องไป เบิ่งใกล้ๆกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย ว่าตัวพี่น้อง มาทางตูบแล้วก็สิมาเบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ มาข้างนี้แหละพี่น้องเอ้ยโอ้ ข้างนั้นแม่นแล้วแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าสิเอาข้างนี้แล้วแล้วจังสีเมื่อเพิ่นว่าพี่น้อง มาข้างนี้แดดมันส่องมาทางนี้ก็อยากมืดๆนี่พี่น้องเอ้ย ข้างนี้แล้วเพิ่นแล้วเพิ่นจังสิเมื่อพี่น้อง แล้วก็มื้ออื่นเพิ่นก็มาใหม่พี่น้องเอ้ย อ่าตัว ยังบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยยังอีก ขึ้นไม้เอาไม้ขึ้นอีกประมาณ สองสี่หกเจ็ดเจ็ดโต เรียนไปกันแล้วทางนี้ ป้ากองจากมัวๆนี่พี่น้องทางนี้ โอ้พี่น้องไอ้ข้างนี้
สบายดีเฉพาะทางลมนะ
สบายดีเด้อทางนั้นทางเทิง <laughs> สบายดีเบิดมือเนี่ย
สบายดีนะเพื่อนก็สบายดี
ไม้มันงามเลยพี่น้องเพิ่นบ่ได้บ่กบบ่ได้กบก็ได้พี่น้อง ถ้าเพิ่นซื้อตัวไม้ราคาดีๆเนี่ยพี่น้องมันก็งามไม้นะพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นซื้อราคาบ่ดีมันก็เป็นผุย เป็นผุยเป็นหมอกไม้พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นไม้งามพี่น้องไม้ใหญ่งาม อ่าตอนนี้ก็ใกล้สิ ประมาณ สามสี่โมงนี่แหละพี่น้อง แม่จ้อยเราก็ยังไปหับเอาน้องไอด้าอยู่โรงเรียนพี่น้องเอ้ยท่านได้มา ไปหับเอาหลานอยู่โรงเรียนอยู่ ก็สิพากันเมียนกองอันนี้ก็ มือใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย ทั้งลุ่มก็มีผู้ตัด ไม้ให้เนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นเทิงสองคน ขึ้นเทิงสองคน ผู้หนึ่งลุ่มก็ป้อนไม้ให้ตัดไม้ให้พี่น้องเอ้ย
ก่อนบ้านนี่นะปัดโถ
<laughs>
นอกจากกัน ไม่ขาดถูก
เล็กเส้นบักใหญ่กอดไว้พี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่รุดใจนะภาคมันสิบ่แห้งเลยเนาะ น้องละตีได้อยู่ทางในผม
เอาไปไหนฮะที่ตอบต้องเฮ็ด ใช้ตกลงอันนี้นั่นสิ
น้องละตีให้เอ๊ะ บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นพี่น้องเอ้ยใส่มือเอามันก็เลยสั่นๆในกล้องก็ได้ ป้าตัวฝึกพี่น้อง
คือพนงคุ้ง
เฮือนไม่โจยพี่น้องเราเฮ็ดไว้ตั้งแต่ ได้ประมาณสิบปีแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่แหลม
เพิ่นสร้างไว้ตั้งแต่สมัย เพิ่นมีครอบมีครัวอยู่เพิ่นเลยพี่น้องเพิ่นยัง มีผู้ค้ำผู้ครึ่งเพิ่นเลยพี่น้อง ตั้งแต่ปีสองพันสิบสี่ สิบห้าพี่น้องเอ้ย
ถอยไป
เพิ่นเฮ็ดไว้มันก็ค้างไว้เลยเพราะว่า หลังจากครอบครัวเพิ่น ไปคนละทางแล้วก็ บ่มีผู้สานต่อเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณ สิบปีเก้าปีสิบปีพุ่นแหละพี่น้อง ที่เราเฮ็ดค้างไว้นะ บัดนี้ก็ฮอดมือฮอดยามเลยพี่น้องฮอดมือฮอดยามฮอดมือฮอดขันฮอดข้าวเพิ่นก็ สิได้เฮือนได้ซ่านอยู่เลยพี่น้องบัดนี้ ใช้มือจับเอามันก็บ่อยากกัน เที่ยงบันไดพี่น้องเอ้ย สร้างกับเพิ่นคิวงานเพิ่นหลายพี่น้องเพิ่นเลย แล้วอยู่นี่ก็ไปมีบนใหม่อีก
ดันไปไป ไปแฮง
อ่า ใส่บึ้ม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 พู
ไปไปน้อยเดียว
ก่อนตกบึ้มบึ้มบึ้ม โอ้ย่างเข้ามานี่ดังครอบครอบป่า ป่าหญ้า โอ้พี่น้องเพิ่นกำลังเอาไม้ขึ้น ตกเอ้าโตโตกันมาเลยพี่น้องเอ้ย แล้วข้างนี้เพิ่นเลยสร้างเพิ่นจังสิเมื่อเพิ่นว่าค่ำก็เมื่อเพิ่นว่าคะแนนแล้วตัวนี้เพิ่นว่า มาแล้วข้างนี้ก่อนเพิ่นว่า เพิ่นก็เฮ็ดคันไดไว้อันหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไต่ขึ้น โอ้ เพิ่นก็มีอุปกรณ์เพิ่นก็ เครื่องตัดไม้เนาะทางเทิงพี่เลย ผู้หนึ่งเป็นผู้ตัดผู้ยืนให้ ทางเทิงก็สองคน พากันตอกพากันอันนั้นอยู่เทิงเนาะพี่น้องก็แล้วไว้ โอ้ ลูกไม้ตัวนั้นเพิ่นยังปะไว้อยู่เทิงบ่นะ บรรยากาศบ้านแม่จอยพี่น้องเอ้ย พอดีสุดแล้วมีแต่กลับไปต่อมาใหม่อีก พอดีอันแม่จอยมาแต่เอาหลานเพิ่นเลยเนาะพี่น้องจักหน่อย น้องไอด้าเห็น เพิ่นก็ดีใจเลยพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ค่อยปากค่อยเว้าปานใดแต่ว่าเพิ่นเว้ากับแม่เฒ่าเพิ่นน่ะเว้าเก่งเก่งพี่น้อง ถามหาผู้นั้นผู้นี้ แต่ว่า เวลาเว้าเพิ่นก็อยากอายแน่พี่น้องตามภาษาเด็กน้อยเพิ่น บ่เคยมีหมู่มีคู่หั้นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ ที่คานดินไว้แต่หึงแล้วพี่น้องอันนี้ก็ได้ตั้งแต่ข้าวเพิ่นมีครอบมีครัวพู้นพี่น้อง แต่ข้าวเพิ่นมีผู้ข้าวผู้ครึ่งพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้าพี่น้องตกมาเดี๋ยวนี้ก็เก้าปีสิบปีแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เพิ่นตัดไม้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ขึ้นไปก็ใกล้สิเบิดเลยไม้ก็ยังส่ำนี้แหละพี่น้อง เพื่อเพิ่นเอาขึ้นก็พอดีอยากเบิดแล้วไม้นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย คือว่า โอเคแล้วพี่น้องเพิ่นก็บ่เป็นห่วงไม้แล้วบัดนี้แม่จอยก็ได้ <laughs> ขึ้นไว้เทิงแล้วเพิ่นก็บ่เป็นห่วงปานใดแต่กี้เพิ่นเป็นห่วงไม้ว่าย้านคนลักพี่น้องก็แม่นความเพิ่นในพี่น้องคนไกลทางวุ่นวันวุ่นวันกลางค่ำกลางคืนก็ได้ เพราะว่ามันก็บ่ได้ห่างจากหนทางปานใด ห่างจากหนทางประมาณ สามสี่สิบเมตรนี่บ่จักสี่ห้าสิบเมตรนี่แหละพี่น้องเอ้ย จากหนทางใหญ่ถนนใหญ่ โอ้พี่น้องรถแล่นอยู่นอกกับพวก นี่ก็กองดินบล็อกเนาะพี่น้องเนาะ กองดินบล็อกเพิ่นก็เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย กองบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นมานี่พอดีพี่น้องพอดีเพิ่น แล้วทางเทิงเลย เพื่อมาเห็นมื้ออื่นจังหน่อยสะเลมน้อยพากันเมื่อนี่ นั่งเถื่อเมื่อก่อนสร้างพี่น้องเอ้ย เมื่อเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนน้ำแน่พี่น้องกันก่อนขับมาเมื่อหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำพี่เลยพี่น้องเอ้ยแรงง่ายแล้วก็ นั่งเถื่อกับเมื่อก่อนเพิ่นสร้างเพิ่นว่าเพิ่นสิอยู่ค่ำอยู่เพิ่นว่าเพราะเพิ่นอยากให้มันแล้วตัวนี้พี่น้องเอ้ย มันแล้วข้างนี้ก่อนเพิ่นจังสิเมื่อเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ย่านมืดซุ่มเพิ่นบ่จักพี่น้องเอ้ย โอ้บ้านนี้กับพี่น้องโอ้น้องลาตีอยู่ทางนั้น <laughs> ป้า โอ้สบายด
สบายดีเดี้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
ป้า ประจำการเนาะ
ประจำการ
เป็น
คือแม่จอยว่าจังไดเกาะเฝ้าหยังเกาะ
สาวเฒ่าเผาต้นกระทัน
สาวเฒ่าเฝ้าต้นกระทันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
<laughs> คือเก่าเลยพี่น้อง
แม่น มื้อนี้ก็
ป้าตัว
ถ้าไอ้สร้างเพิ่นให้เพิ่นไล่ อ่าอลูซิ่งเนาะพี่น้องว่าสิตกจากแผ่นนู่นนั่นนี่พาเชอร่าเนาะ
โดย โดย
แผ่นเชอร่าแน่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นไล่แล้วหรือบ่นี่
ยัง
เออมีแต่มื้ออื่นเพิ่นบ่เพิ่นว่านะ
แม่นเพิ่นสิค่ำๆว่าแล้วบัดเพิ่นสิเมื่อเพิ่นว่าเนาะ
โดยเพิ่นยังขึ้นไม้อยู่เนาะเพิ่นยังใส่ยังก่อเพิ่นอื่นนะ
อ่า
ข้าวบ่
ข้าวใส่
ใส่ข้าวบ่
ใส่ข้าวใส่ตรงเพิ่นเอิ้น
ใส่แป
ใส่ตรงใส่เปบ่
แม่น บ้านเราเอิ้นเนาะข้าวตรงแป
ป้า โอ้ รถก็ไหลหลุดๆพี่น้องนี่แหละแม่จอยเพิ่นจังว่าเป็นห่วงไม้เนาะแต่กี้เนาะใกล้ทางอยู่ได้พี่น้อง
แม่น ใกล้ทาง
บัดนี้เพิ่นก็ไข้แน่เลยเพิ่นเอาขึ้นเบิดแล้วเนาะเพิ่นก็สิบ่เป็นห่วงไม้ปานใดบัดนี้พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
อ่าดีใจเนาะแม่จอยเนาะอยู่เฮาก็ได้
แม่น ดีใจพี่น้องเลยเห็นได้แบบนี้โอ้ยแบบ
<laughs>
ยังหลังคาอีกพี่น้องเอ้ยแนวมุงเนาะ
โดย ป้าตัว
มื้ออื่นเพิ่นไล่วะ
มื้ออื่นเพิ่นเลยเนาะ
ไล่พี่น้องก็เรื่อยๆเนาะ
โดยคอยเฮ็ดไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
คอยเฮ็ดคอยนั่นไปผู้สร้างเพิ่นก็ สบายดีเด้อ อ่านางลาตีกับมาอยู่นี่นำกันพี่น้องเบิดมือมื้อนี้ <laughs> เฮ็ดเวียกแล้วอยู่เฮือนอยู่ซ่านเพิ่นก็ออกมาน้องลาตีก็ เมื่อคอยไม่เท่าน้ำแน่ออกมาพี่แน่ ไม่เท่าก็อยู่เฮือนผู้เดียวทางนั้นก็ได้ เปลี่ยนกันเมื่อคอยเบิ่งไม่เท่าแล้วก็ออกมา โอ้ สร้างเพิ่นกำลัง ทำงานอยู่พี่น้องเอ้ย อืม ผู้ แม่จอยกำลังมาแต่เอาหลานพี่น้องผู้ ควันกุ้มๆลงมา <laughs> หลานไอด้ามาแล้วผู้ อ่าตัวผู้ ผู้น้องไอด้ามาแต่โรงเรียนเลยพี่น้องเอ้ย
เออสบายดีไหมลูก
สบายดีล่ะ
สบายดี
ป้าสบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดี
ป้าตัวมาเลยพี่น้องเอ้ยผู้ เห็นอะไรล่ะเป็นอะไรเด่นเห็นบ่ฮะเห็นบ่คืองามแท้นะเฮือนนะคืน <laughs> อ่าตัวคืนดีใจป้าตัวหู
ดีใจแห้งบ่ลูก
<laughs> ดีใจแล้วก็บิดหน้าไปทางพุ่นได้พี่น้องเอ้ย ป้าซื้ออย่างน้อยอันนี้พักพี่น้องกับปลาทูบ่
โดยปลาทูสาวพัน
ไปเอาลาดแล้วก็ไปตลาดได้ปลาทูกับพัก
โดย ผักสิบพันกับหัวอาหารเป็ด
โดย
สิบพัน
อ่าตัวหู น้องไอด้า น้องไอด้าคนงาม
เบิ่งรู้ลูก
ป้าตัวหู ยิ้มอยู่ได้พี่น้องหักหัก หักกันบ่อยากกันปาก
ถามความรู้สึกด้ามึงดูค่ะ
อีลาดีใจบ่ลูกได้เฮือนงามเลย ฮะ ดีใจป้าตัวหู
ว่าดังๆว่าว่าคอแท้ผู้สาว
ดีใจได้หู หากว่าค่อยๆได้พี่น้องเอ้ยผู้เพิ่นเฮ็ดงามเลยได้มาบัดมื้อแรกนี่ว้าวมาลอยมาลอยได้กับแม่เฒ่านะพี่น้องเอ้ย เช้าแล้วบ่อีหล่ะเป็นหวัดนะฮะ
ยัง
ยังบ่ทันเช้าพี่น้องอากาศหนาวเพิ่นเป็นหวัด
เบิ่งดูนี่หัวนี่ ขนมไผเอาติดหัวนี่
ห่านหมูเอาค่ะ
สะหัวเด้อเมื่อนี่เด้อนี่
หมูเอาขนมติดหัวแล้วพี่น้องเอ้ย
เออเหนียวเหนียวค่ะเห็นบ่
โอ้
เบิ่งดูนี่
ป้าเถอะขนมติดหัวติดหัวเสื้อผู้
อือ
เพิ่นมาแต่โรงเรียนแหละพี่น้องเอ้ยผู้ไปล่ะไปเปลี่ยนเครื่องใช่ได้อลูกเด้อ
โดย ไป ไปสะหัวอีกก่อน
จ้าหัวเปลี่ยนเครื่องเด้อผู้
โอ้ยเนาะ
<laughs> เฮ็ดปุกปุกอยู่พี่น้องเอ้ยผู้ เพิ่นดีใจเพิ่นแนมมือเลยหักบ่เว้าเด้อพี่น้องบ่สู้เว้า หากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดได้เบิดเฮ็ดหากบ่ปากพี่น้องคนบ่ปากพี่น้องเอ้ย คนบ่มักเว้าเพิ่นก็บ่เว้าเด้พี่น้องผู้ใดมักเว้าก็เว้าเกี้ยง โอ้ทางนั้นสร้างเพิ่นกำลัง ลุยงานคือเก่าพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องสะเลมก็มาหานั่งอยู่เดินพี่เลยพี่น้องพี่ เสียงรถเพิ่นก็ไกลวุ่นวันวุ่นวันอยู่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นขึ้นโครงหลังคาไม่โจยก็ใกล้สิแล้วแหละพี่น้องประมาณค่ำจักหน่อยก็ก็แล้วแหละพี่น้องค่ำเพิ่นก็ค่ำเพิ่นแล้วเพิ่นจังเมื่อสร้างก็ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ว่าสิเฮ็ดให้มันแล้วก่อนมื้อนี้จังสิเมื่อเพิ่นว่า สะเลมน้อยก็จักหน่อยก็สิได้พากันกลับเลยพี่น้องกับเขาน้องละตีก็ได้ เพราะว่าสะเลมน้อยก็เมื่อหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำอยู่เฮือนพี่น้องค่ำเลยก็ยามแลงก็ได้พี่น้องเอ้ย พี่น้องละตีเพิ่นก็เมื่อหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำอยู่เฮือนคือกันพี่น้อง มีแต่บ่าวพามีเพิ่นก็อยู่จนสร้างเมื่อเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ประจำอยู่นี่จนสร้างเมื่อเพิ่นเลยพี่น้องถ้ามื้อใดเพิ่น มีเวียกมีงานเพิ่นก็ไปแล้วเพิ่นก็มาพี่น้อง สาวเล็มน้อยกับน้องละตีก็สิได้เมื่อเลยพี่น้องค่ำแลงมาเลย ไปหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก่อนเด้อพี่น้องสาวเล็มน้อยกับ น้องละตีแล้วก็ไอเทวแน่มื้อนี้พอไอเทวมานำพี่น้อง พอไอเทวเพิ่นมาเอาไอเทวให้พอได้สาวเล็มน้อยได้เฮ็ดเวียกซอยเพิ่นเล็กน้อยนะพี่น้อง ยันเพิ่นให้ตั้งแต่กับพอไอเทวเพิ่นก็ออกมา นั่งลิ้นนำกันนี่แถวนี่แหละพี่น้องเอ้ย พอได้นั่งเอ็นนั่งลมกันแล้วก็มีเวียกคันตัวใดหนักๆนี่ก็ได้เฮ็ดซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นออกมาก็ได้ สำหรับคลิปนี้สาวเล็มน้อยก็สิได้ขอจบคลิปกันเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเบิดทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งผู้เก่าและก็ผู้ใหม่ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเล็มน้อยขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อสบายดี